ตอนนี้เราอยู่กันที่พิพิธภัณฑ์นะคะ พิพิธภัณฑ์ที่เก็บร่าง หรือว่าเขาเรียกง่ายๆว่าคือมัมมี่ เป็นร่างที่ถูกถูกค้นพบในในสวนของชาวบ้าน
อืม
ถูกค้นพบที่บ้านเขาเลย ร่างทุกร่างคือจะมีเครื่องปั้นดินเผาพวกของโบราณ
อายุ
กระดูกนี่คือเป็นหินไปแล้ว อายุไม่แน่ใจกี่พันปี ต้องต้องไปดูในข่าว
ในข่าวบอกว่า สามพัน ปี
อ่า ประมาณนั้น น่าจะประมาณนั้น
ไป
แล้วเขาอะนำมาเก็บเอาไว้ที่วัดนี้ แล้วก็ไม่ได้รับการบูรณะอะไรเลย ก็ปล่อยร้างทิ้งร้าง อยู่ที่ท้ายวัด
โอ้แต่น่ากลัวนะ
อยู่หลังอยู่สวนอะสวนของวัดอะอยู่ท้ายวัดเลย
เสียงที่ได้ยินคือเสียงงานศพด้วย
ใช่อ่ะเดี๋ยวตรงนี้ตรงนี้ ตอนแรกนึกว่าเป็นที่ตั้งศพตกใจทุกคนแล้วที่เนี่ยเขาจะมีให้ไหว้
ใช่
ตรงนี้เขาจะมีพระ มีที่ให้ไหว้ มีที่ถวาย พวกไตเขาเรียกอะไรอ่ะเขาเรียกอะไรวะพี่ นี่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 อันนี้คือเครื่องที่เราไปจับของเขาได้ปะวะ
จับได้สร้อยกระดูก
ใช่ มันเป็นของของเก่าอ่ะ เนี่ยที่เขาถูก
ใช่สร้อยกระดูก เฮ้ย
พบเจอ
เฮ้ยกูตกใจเสียงอะไรวะ
คือส่วนนี้ก็จะเป็นเครื่องปั้นดินเผาหมดเลย เครื่องเครื่องปั้นดิน
เออทุกคนเคาะใจให้หน่อยเฮ้ย
เครื่องปั้นดินเผา ตอนนี้กี่โมงแล้วตอนนี้ยังไม่มืดนะทุกคน
ยังไม่มืดหกโมงฮะจะกำลังจะหกโมง
ห้าโมงห้าสิบ อันนี้เครื่องปั้นดินเผา
แต่ แต่บรรยากาศข้างในน่ากลัวมาก
บางส่วนก็จะเป็นกระดูกเป็นอะไรหมดเลย ตรงนี้เขายังเอาออกมาไม่หมด เหมือนเขาพยายามแบบ เอาออกมาให้เป็นเป็นชิ้น
ใช่ขอบคุณของขวัญนะครับนะนี่ขับรถจากปทุมมาโอ้โหไกลมาก
พระท่านอนุญาตให้เรา
พระถามพระท่านแล้วถามว่าเข้าดูได้ไหมเราได้
เขาบอกว่าเนี่ยคือเขาพยายามแต่มันไม่มีคนมาทำแล้วอะแกะออกมาเพื่อที่แบบ
อืม
มาไปวางเป็นชิ้นเป็นชิ้น พยายามแกะดินแกะอะไรออกมา เนี่ยกระดูก
ทั้งหมดกี่ร่างนะ
จะจะปนหมดเลย เนี่ยกระดูก
เนี่ยกระดูกนั้นแหละ
เป็นหินไปแล้วทุกคน
เป็นหินอายุสามพันกว่าปีทุกคนเคาะใจให้เฮียที
กระดูก คือยังไม่ได้แยก ยังไม่ได้แยกชิ้นส่วนหมดเนี่ยอันนี้คือแยกแล้ว อันนี้คือแยกแล้วนี่คือกระดูกทุกคน
ก็มีเมื่อกี้
เขาแยกเป็นกระดูก
บี
เป็นส่วนกระดูกเป็นส่วนเครื่องปั้นดินเผาเขาจะแยกเขาปกติเขาจะมีคนมาทำแต่ตอนนี้ไม่มีคนมาทำแล้ว จิตอาสาแบบมานั่งคัดแยก
อืม
หรือว่าทุกคนถ้าอยากมามาได้นะ
ใช่
มาทำได้นะทุกคนเนี่ยเครื่องมือยังมีหมดเลยเขามีเครื่องมือเครื่องมือแต่ตอนนี้ไม่มีคน
ของโบราณอ่ะเมื่อกี้มี
เฮ้ย มีธูปมีอะไรอย่างว่า แล้วแปลกคือเอาสายสิญจน์วางไว้ เขาเอาสายสิญจน์วางไว้ตรงที่เป็นกระดูกวางปิดเอาไว้ปิดปิดปิดเอาไว้เนี่ยกระดูกหมดเลยทุกคน
อืม
เนี่ยกระดูกเฮ้ยกระดูกจริง
กระดูกหมดเลย
กระดูกหมดเลยเนี่ยกระดูกหมดเลย
แล้วแล้วมีมีมีหนังจระเข้ด้วยนะจระเข้อายุสามพันกว่าปี
ส่วนส่วนไหนอันที่ไม่ใช่กระดูกก็คือเป็นเครื่องปั้นดินเผาที่เขาจะเอามาแยกไว้อย่างนี้
เออ
แต่กระดูกคือเยอะมากอันนี้ก็กระดูก อันนี้ไปจับแรงไม่ได้เดี๋ยวมันมันพังลงมาเป็นหิน
อืม
เนี่ยกระดูกหมดเลยแล้วจะมีเครื่องปั้นดินเผา ทั้งนั้นเลยทุกคน อืม
อันนี้เป็นร่างเลย
ใช่เป็นร่างแบบนี้เลย อ๋อเข้าใจแล้วอันนี้ศพร่องรอยการฝังศพ ที่สองศพที่สามคือศพเด็ก มีศพเด็กด้วย ศพผู้ใหญ่ศพที่สองศพที่สามอันนี้น่าเป็นศพเด็ก อันนี้ศพเด็ก
เออ
ไป อันนี้ศพผู้ใหญ่ ศพที่สาม
โห
อันนี้ก็ศพผู้ใหญ่อันนี้น่าจะเป็นศพเด็ก มีเสียงตลอดนะทุกคนไม่รู้ว่าเสียงอะไร
อยู่สองคนนะเนี่ย
นี่ศพที่สาม
เอ้ย
มันจะมีเศษภาชนะดินเผาอะไรที่เป็น เอ่อเกล็ดช่วงหลังของจระเข้
บี
เกล็ดหลังอย่าไปสนใจ เขาให้จับได้ทุกคนเขาอนุญาตให้จับนะเขาบอกให้จับได้ เกล็ดของจระเข้พบในแหล่งโบราณคดี
เขาเขียนว่าอะไรนะมัมมี่
ใช่เป็นมัมมี่
มัมมี่นี่เกล็ดจระเข้ทุกคนดูดิ
อ๋อนี่กระดูกสัตว์เอ้ยอันไหนอะกระดูกสัตว์
อืม
เขาบอกเกล็ดช่วงหลัง
แล้วเมื่อกี้นี่
และนี่คือกระดูกหมดเลยกระดูกคน ผสมกับกระดูกสัตว์ด้วย อันนี้แหละที่มันผสมกันเพราะว่าอะไรไม่ผสมกันว่าอะไรเพราะว่าไม่ไม่ได้มีการมาแบบดูแลบูรณะอะไรเลยเขาไม่ได้ดูแลเลย
วันนี้ไม่ ไม่ใช่ไม่ได้มาล่าวันนี้ไม่ได้ล่านะครับนะแค่มา
อ่ะทุกคนเสร็จแล้วมีประมาณนี้แหละก็เนี่ยต้องปั้นดินเผา ไม่มีอะไรแล้ว
อืม
แค่นี้แหละ ไป
อันนี้ทั้งนั้นเลยเนี่ย
อันนี้เครื่องปั้นดินเผาที่เขาแยกออกมาแล้ว
ใช่เหรอ
เนี่ยเครื่องปั้นดินเผากระดูกเขายังแยกไม่หมดอยู่นู่นไง
อ๋อ แล้วเมื่อกี้ไอ้ไอ้แม่เจอค้อนหรืออะไรนะเอาเครื่องมือ อยู่ไหนนะ
เพราะอะไรวะ นี่ อันนี้เขาไอ้นี่ให้ดูเฉยๆไอ้ไม้เนี่ยของเราของน่าจะของวัดทำแต่ไอเนี่ยมันคือเหมือนแบบว่าอุปกรณ์ที่เขาใช้มาก่อนอ่ะมันเป็นแบบเนี้ย
อ๋อ ของไม่เออ เออดูดิมนุษย์หินจริงอ่ะของโบราณจริงอ่ะอืม
เป็นแบบนี้ ไอ้นี่ นี่คืออะไร
ลูกหิน
เนี่ยทั้งนั้นเลย
ทุกคนในระหว่างที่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 บีกำลังบรรยายเนี่ย
คือมันล้างหมดเลย
นี่เขาเขียนว่าอะไรนะ อ๋อเนี่ยอุปกรณ์นี่จริงๆด้วยเครื่องมือ
หินขัด
หินขัด
พวกเหมือนแบบว่า
เครื่องมือหินขัด
เอามาทำมีดเอามาทำอะไรอย่างเงี้ย ที่เขาทำกันเองอ่ะ
เครื่องมือหิน
นั่นแหละประมาณนั้น อุ้ย
อย่าไปจุดเลย สำรวจโลสำรวจโล รู้ในกลางวันนี้ยังยังน่ากลัวยังเดี๋ยวเสียงนู่นเดี๋ยวเสียงนี่นะทุกคน ป๊อกแป๊กอะไรกิ้งก็ไม่รู้ เนี่ยได้ยินตลอดเลยอะไรอ่ะบี
ต้องการดินเผา อ๋อเขาขุดพบเจอเรื่อยๆว่ะอันนี้มันสองห้าหกหก
ล่าสุดเหรอ
อันนี้สองห้าหกหก
อ๋อ
แต่กระดูกอ่ะปี ปีหกหนึ่งหรือหกสองนี่แหละเขาได้ดูข่าวมีในข่าวนะทุกคน
โหนี่เขามาประกอบเป็นชิ้นได้ดูดิ
มีเป็นข่าวใช่
นี่
สองห้าหกหก
สองห้า หกหกเหมือนกัน
ล่าสุด
อ๋อ
กระสุนดินเผา
อะไรอ่ะ เครื่องมือ
ชิ้นส่วนคล้ายสัตว์เขาสัตว์
เครื่องมือหินขัดเหรอ
อ๋อเป็นเขาสัตว์ กระดูกเขาสัตว์หรือหินสัตว์
อ๋อ เป็นหินแล้ว
กระดูกควาย นี่กระดูกควายกระดูกสัตว์กระดูกวัว กระดูกตะภาพ
อ๋อ
ดับเลยเดี๋ยวนะ
ได้เรื่อง อะไรอะ
โอ้โหอย่างไรมองเลย โอ้โห
ไม่บีกินอะไร
กลิ่นไอ้นี่มี จุดไอ้นั่นล่าสุด
อ๋อเทียน โอเคให้ดูกันให้ดูกันประมาณนี้ เก้าล่าง เดอะมัมมี่อายุประมาณ สามพัน ปีนะทุกคน
แต่ตอนนี้ที่เห็นเหมือนเขามันไม่ได้อยู่แบบแค่เก้าเก้าล่างมันเหมือนเขา ชำแหละไปบังไอ้นี่แล้วอะ
อืม
ชำแหละเพื่อ แยกอะแยกชิ้นส่วนอะ หกเหลือหก อันนี้เจ็ดอยู่นี่อันนี้ชำแหละแล้ว
ได้เรื่องโอเค
ฝนจะตกแล้วพี่
ฮะ
ฝนจะตกแล้ว